เอาละครับผมมามาพูดคุยกับเอาชื่ออะไรเอาชื่ออะไรเอาบอกหน่อย
สวัสดีครับเพชรศิริเกียรตินิเวศครับ
ใช่ เกียรตินิเวศ
ครับ
โอ้โหวันนี้เจอของแคนเดาะเลยนะ
เอาไม่เป็นไรมาเลย ครับ
เว้ยตอนแรกของเขาด้วยนะ
ครับ
ไปเตะเขายังไงเอายกไหนยกไหน
ยกน่าจะยกสอง
ยกยกไปฝั่งโน้น
ยกสองเหรอ
เสียต้อเสียต้อมาฝั่งนี้
ไปเตะเขายังไงเอาจังหวะนั้นมันเป็นยังไงเอาบอกหน่อย
เตะไปซ้ายเขาน่าจะบังไม่ทันครับออกซ้าย
เหรอ เตะเราเตะข้างไหน
ซ้ายครับ
เตะซ้าย มือแขนนี่ใช่ไหม
ครับ
ดอกเลยนะ
แขนขวาครับ
ดอกเลยอ่ะ
ครับ
ตั้งใจไว้น่ะ
ตั้งใจจะเตะอยู่แล้วครับ
ตั้งใจเตะอยู่แล้ว เคยเตะเคยเตะใครน็อกมาบ้างไหมเนี่ย
เคยอยู่ครับ
เหรอกี่ครั้งอ่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยครับ
อ๋อครั้งหนึ่งนี่ก็ครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่สอง
ครั้งสองครั้ง ครับ
โอ้ยวันนี้ ขึ้นมาเป็นรองเขาด้วย โอ้ยเตะให้รู้จักจริงๆเลย เพชรศิริ
ครับ
เกียรตินิเวศ
ครับผม
เคยมาชกในเมืองกรุงไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
เคยครั้งเดียว
ครับ
เคยชกที่ไหน
ชกอยู่รังสิตครับ
รังสิตปทุมนี่นะ
ครับ
ตอนนั้นชนะใคร
ชชนะไกรฤทธิ์ครับ
โอ้ชนะไกรฤทธิ์เหรอครั้งนี้ชนะอีก
ครับ ครับ
โอ้โห เอาเอาคนดูทั่วประเทศเลยนะวันนี้
ครับ
นะทางบ้านพ่อกับแม่มาไหมเนี่ย
นี่ครับพ่อ
ไหน เอ้าไหนพ่อ
ครับครับ ครับ
ไหนแม่ล่ะ เอ้า
ค่ะ
มากันหมดครอบครัวเฮ้ยมาวันนี้
ครับ
น้องก็มาค่ะน้องน้องเล็ก
เอ้ยอยู่ไหนครับนี่อยู่ไหนคุณพ่อ
อ่า
เต้เต้ครับ
ค่ายอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่อยู่เต่างอยครับ
เตางอยอยู่ไหนเตางอยอ่ะ
อ่าอยู่ที่ค่ายสอเพชรปิยะ
ที่ไหนครับ
นะครับอำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดจังหวัดสกลนคร
ที่ไหนครับ อยู่สกลนคร
ค่ะ
ครับ
โอ้ยกินหมานะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับตอนนี้ไม่ได้ครับ
ตอนนี้ไม่กินหมาแล้วนะ
ตอนนี้ก็
โอ้ยเขาห้ามแล้วนะ
ครับ
เขาจับแล้วค่ะ
นี่คุณพ่อลูกชายมาชกมวยแล้วไม่กลัวเขาเก็บเลยเนี่ย
ลูกชายลูกชาย เขาเขาชอบครับเขาชอบนะเราต้องดูว่าความชอบนะถ้าถ้าเขาชอ้บเราก็ต้องสนับสนุนนะ
เขาชอบเขาชอบเหรอ โอ เออเออเออ ครับผมคุณพ่อเคยเป็นนักมวยเก่าไหม
ชอบสนับสนุน อ่า ผมเคยเป็นนักมวยเก่าครับ
เอ อนี่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยนะเพชรศิริโอ้คุณพ่อนักนักมวยในค่ายมีกี่คน
ครับผม ครับ ครับ ก็มีอยู่ประมาณห้าหกคนครับ
อ่าห้าหกคนนะ
ครับจะเป็นเด็กๆครับเป็นเด็กๆ
ครับผมเออต้นกล้าเลยต้นกล้าเลยเนี่ย
ครับอันนี้ก็ฮ่องเต้ครับ
เอาลูกชายฮะเนี่ย
ฮ่องเต้ ลูกชาย
เอาเอาเอา
นี่ก็ชกเหมือนกัน
เอาไปให้สุดเลยนะน้องนะ
ครับ
อ่า แล้วคุณพ่อวันนี้วางเกมวางแผนน้องไงครับ
อ่าวางแผนก่อนขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเป็นมวยสูงเป็นมวยเข่า
ครับ
ให้ยืนรอจังหวะดัก
อ่า อ่า
จังหวะที่ดักบังแล้วก็ออกอาวุธนี่แหละครับ
ครับ
ก็มีบาดหน้าขยับขยับนะครับขยับแล้วก็วางจังหวะไว้ดีๆนะครับ
อืม ครับ
อ่าก็คือทำทำก่อน อย่าทำหลัง
โอ
ครั้บถ้าถ้าบัง
ชิงเตะก่อนเนี่ย
ใช่ครับชิงเตะก่อน
อ่า
อ่าถ้าถ้ากรณีเขาเขาเตะมาบังแล้วก็คืน อย่าให้อย่าอย่าติดหนี้กัน
อืม โอ
เราต้องเราต้องเดือมตลอดเราต้องเดือมตลอด
้ ก็ตกลงติดหนี้เขาไหมเนี่ยไม่ติดหนี้นะ
ไม่ติดหนี้ ครับ
โอ้สุดยอดเลยคุณพ่อ
ครับ
เอาคุณแม่บ้างเอา คุณแม่เป็นไงบ้างวันนี้ ลูกชายชก
ใจมากค่ะ ดีใจมากเลยค่ะค่ะเขาชอบ
ดีใจ เคยมาดูลูกชกตลอดเลยไหม
มาตลอดไปทุกไฟล์เลยค่ะ
มาตลอด อ่า อันนี้ครั้งที่สองก็มา
มาค่ะ
ครั้งที่สามก็ไปราชดำเนินเลยนะ
ครับ
ไปได้ค่ะ
เดี๋ยวเสียบดจัดให้ที่ราชดำเนิน
ได้ค่ะได้ค่ะได้หมดค่ะจะไปทุก
เออ หน้าเอ่อ
ครับผมผมก็
พื้นที่ค่ะ
เริ่ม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 
ผมก็อยู่เพชรยินดีเก่าครับ
เหรอเป็นนักมวยเก่าใช่ไหม
ครับ ของของเพชรยินดีครับ แต่ก่อนผมอยู่กับเสียเนา
โอ้ อ๋ออยู่กับเสียเนา
ครับ ครับ
อ่า
ครับเมื่อก่อนไม่อยู่เพชรยินดี
ตอนนี้ มีผลผลิตออกมาก็ชกกับอ่า
ชกให้เกษียณเอาอีก
กับแสนเนาอีก ตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อจนรุ่นลูก
การลูกๆครับเออ
โอ้ยเอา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 อยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยเยอะๆนะครับเนี่ย
อายุสิบเจ็ดครับ
จังหวัดไหน
จังหวัดสกลนครครับ
อยู่เกิดที่สกลนครนะ
ครับ
เรียนชั้นไหนแล้วครับ
อยู่มห้าครับ
มห้าเอาละครับเอาบอกแฟนมวยติดตามหน่อยน้องเอา
ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ
บอกได้เลย อ่า
ผมทำได้ครับ ตื่นเต้นมาก
โอ้ยยังตื่นเต้นอยู่ เอาเอาเอาคุณพ่อ
ท่านท่านนายก
ฝาก
ครับครับก็
ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยค่าย
ครับครับก็ก็ขอ
อ่ะ
ขอขอฝากฝากเอ่อค่ายค่ายมวยสอเพชรปิยะนะครับ
อ่ะเอาเลยเอาเลย อ่า อ่า
นะครับ
อ่า
ครับ ก็ขอขอฝากค่ายมวยสอเพชรปิยะนะครับเป็นค่ายใหม่ๆเพิ่งทำมาสองปี
ครับ ได้ได้ ครับผม
นะครับ ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
อ่าโอเคครับผมเอาละครับ
ครับ ครับก็ก็ขอฝากนะครับฝากแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ยินยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมาก